นี่หลังทำทันที
โอ้แบบดูอวบสวยมากเลยค่ะ
ใช่ ชอบไหมคะ
ชอบ
14ครั้งสมใจไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนไข้เคสนี้หมอประเมินให้ใช้6 cc ต่อข้างนะครับ รวมเป็น 12 นะ เนื่องจากเรามีผิวที่ค่อนข้างหย่อน
ค่ะ
บวกกับประสบการณ์เรามีน้องมาแล้วนั้นเนี่ยหมอก็แนะนำให้ใช้เยอะกว่าปกตินิดนึงครับ
วันนี้คุณกุ๊กไก่มาทำโปรแกรมน้องสาวสามมิติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณกุ๊กไก่เท้าความให้หน่อยได้ไหมคะว่าเรื่องมันเป็นไปมายังไง ตอนนี้คุณกุ๊กไก่อายุเท่าไหร่คะ
อายุ46ค่ะ
มีบุตรไหมคะ
มีค่ะมีอยู่สองคน
และนี่คือปัญหาหลักๆ ที่คุณกุ๊กไก่อยากจะมาทำคืออะไรคะ
คือคบกันกับแฟนคนนี้ตอนอายุ 14
ค่ะ อ่า
ทีนี้
14
14 ค่ะ
โอเค
พอตอนช่วงหลังๆเนี่ยอายุ40ขึ้นเนี่ยแฟนก็เริ่มบอกว่าเธอเธอไปฉีดฟิลเลอร์เหอะ
เขารู้จักด้วยเหรอคะ
แต่ใช่ค่ะแล้วก็เลยถามว่าฟิลเลอร์แบบไหนอ่ะแล้วมีด้วยเหรอฟิลเลอร์ฉีดน้องสาวเนี่ยแฟนบอกว่ามีเขาก็เลยบอกว่าแนะนำเป็นคลินิกที่นี่ให้ค่ะเธอเธอไปฉีดฟิลเลอร์เธอจะได้เต่งตึงเหมือนครั้งแรก14อีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม โอ้โหอยากได้ถึงขั้น14เลยเหรอคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ได้ค่ะจัดให้ได้ค่ะเอาจริงๆนะคะคือแบบการเติมฟิลเลอร์น้องสาวอะค่ะเป็นหัตถการที่เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับผู้หญิงที่มีบุตรแล้วเพราะด้วยความที่พอเราอายุมากขึ้น
ค่ะ อืม ใช่
ร่างกายเรามันเปลี่ยนนะคะ
ค่ะ
อะค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าขั้นตอนการทำเป็นยังไงและคุณกุ๊กไก่รู้สึกยังไงในขณะที่ทำค่ะไปค่ะ คุณผู้หญิงคะตอนนี้นะคะกำลังเข้าสู่ขั้นตอนยาชาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เจ็บนิดนึงค่ะแต่ทนได้ไหวค่ะ
อืม เหมือนน้ำตาซึมนะคะ
คนไข้เคสนี้หมอประเมินให้ใช้6 cc ต่อข้างนะครับ รวมเป็น 12 นะ เนื่องจากเรามีผิวที่ค่อนข้างหย่อน
ค่ะ
บวกกับประสบการณ์เรามีน้องมาแล้วนั้นเนี่ยหมอก็แนะนำให้ใช้เยอะกว่าปกตินิดนึงครับ
นี่หลังทำทันที
โอ้แบบดูอวบสวยมากเลยค่ะ
ใช่ ชอบไหมคะ
ชอบ
14ครั้งสมใจไหมคะ
ใช่ค่ะ